แม่ชมหรือชมพู่อารยานะครับอัพรูปลง IG ซึ่งโพสต์นี้ของแม่ชมเนี่ยไปร้านกาแฟอีกแล้ว ไปเที่ยวร้านกาแฟไปเที่ยวคาเฟ่อีกแล้ว แถมการแต่งตัวลุคนี้ของแม่ชม ยังมีความเท่มากๆเลย เพราะว่าแฟนคลับส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอพิกัดกระโปรงหน่อยแม่ กระโปรงที่แม่ใส่ร้านไหนคะสำหรับโพสต์นี้ของแม่ชมนะครับเรียกได้ว่าการแต่งตัวของแม่ชมค่อนข้างที่จะสวยและแฟชั่นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระโปรง แว่นตา กระเป๋ารวมถึงการถ่ายรูปของแม่ชม ก็จึ้งมากๆ ปังมากๆแม่ ในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นชอบทรงผมแม่ที่สุด ดูเด็กมาก กระโปรงแม่คือเลิศค่ะ แม่น่ารักตลอดกาล กระโปรงแม่ชม สาวคีโตนั่นโก้จริงๆ แม่น่ารักเก๋มากค่ะแม่ชม ยอมความ perfect ของแม่จริงๆ ดูไม่เบื่อเลยค่ะ ไม่ว่าแม่ชมจะแต่งชุดไหน เราจะโฟกัสความละมุนใสๆของแม่ชมก่อนเลย สวยมาก แม่เป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าคุ้มมากเลยค่ะ สวยทุกชุดเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับอีกมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์ถามกระโปรงว่าซื้อที่ไหน ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของแม่ชมสวยมากๆแม่น่ารักมากๆแม่ แต่กระโปรงซื้อที่ไหนบอกหน่อยจ้า